ดินแดนแห่งเมืองหัตถกรรมที่ถ่ายทอดเรื่องราวประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน พร้อมเอกลักษณ์อันโดดเด่น ผสมผสานอยู่ในวิถีชีวิตของผู้คนในตำบลแม่แรงแห่งนี้ ด้วยการดูแลส่งเสริมและสนับสนุนจากหน่วยงานที่เข้าถึงชุมชนอย่างแท้จริง รวมถึงการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียม ประเพณีไว้อย่างสม่ำเสมอ เพราะเราคือ เทศบาลตำบลแม่แรง เทศบาลตำบลแม่แรงตั้งอยู่ในอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน ตั้งอยู่เลขที่ 199 หมู่ 2 ตำบลแม่แรง อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน มีอาณาเขตติดต่อดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับตำบลปากบ่อง ทิศใต้ติดต่อกับตำบลมะกอก ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลป่าซาง และตำบลม่วงน้อย ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลท่าตุ้ม เทศบาลตำบลแม่แรงมีเนื้อที่ประมาณ 16.191 ตารางกิโลเมตร ภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่ม เหมาะแก่การเพาะปลูกและการทำการเกษตร ที่ตั้งและอาณาเขตครอบคลุมทั้งหมด 11 หมู่บ้านได้แก่ หมู่ที่ 1 บ้านกองงาม หมู่ที่ 2 บ้านแม่แรง หมู่ที่ 3 บ้านต้นผึ้ง หมู่ที่ 4 บ้านดอนตอง หมู่ที่ 5 บ้านหนองเงือก หมู่ที่ 6 บ้านป่าคา หมู่ที่ 7 บ้านดอนหลวง หมู่ที่ 8 บ้านป่าเบาะ หมู่ที่ 9 บ้านดอนน้อย หมู่ที่ 10 บ้านป่าบุก และหมู่ที่ 11 บ้านสันกอดู ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพการเกษตรกรรม ทำนา ทำสวน ทำไร่ และยังมีอุตสาหกรรมในครัวเรือน หัตถกรรมพื้นบ้าน เช่น การทอผ้าฝ้าย ผ้าบาติก การย้อมผ้า และการแกะสลัก ภาษาที่ใช้ในท้องถิ่นคือ ภาษายอง สถานที่ท่องเที่ยวในตำบลแม่แรงได้แก่ แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมบ้านดอนหลวงหมู่ที่ 7 หมู่บ้านวัฒนธรรมล้านนาเพื่อการท่องเที่ยวบ้านหนองเงือกหมู่ที่ 5 พิพิธภัณฑ์ไทยยองบ้านหนองเงือกหมู่ที่ 5 ภาพเขียนฝาผนังวัดหนองเงือกหมู่ที่ 5 หอไตรกลางน้ำวัดป่าเหียงหมู่ที่ 1 อนุสรณ์สถานครูบาพรหมาพรหมจักโกบ้านป่าแพ่งหมู่ที่ 1 โบราณสถานวัดร้างดอนป่าตันหมู่ที่ 8 อธิธาตุครูบาศรีอริยวังโสวัดป่าบุกหมู่ที่ 10 แหล่งผลิตผ้าบาติกและผ้ามัดย้อมบ้านกองงามหมู่ที่ 1 และบ้านต้นพึ่งหมู่ที่ 3 งานประเพณีวัฒนธรรมประจำปีของตำบลแม่แรงที่ถือเป็นงานที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่และได้รับการตอบรับที่ดีคือ งานแต่งสีอวดลายผ้าฝ้ายดอนหลวง งานสืบสานตำนานผ้าฝ้ายงามหนองเงือก งานบาติกงามพร้อมมัดย้อมงามตางานผ้ากองงาม งานประเพณีของวัดต่างๆ ในตำบลแม่แรง เช่น งานประเพณีสรงน้ำพระธาตุอัฐิครูบา งานประเพณีทำบุญสลากภัต งานประเพณียี่เป็ง งานรุกเข้ามูลกรรม การแข่งขันกลองหลวง
โครงสร้างบุคลากรสังกัดเทศบาลตำบลแม่แรง ฝ่ายบริหารประกอบด้วย นายเอกพงษ์ทุนอิน นายกเทศมนตรีตำบลแม่แรง นายพูนชัยยาวิระ รองนายกเทศมนตรี นายสุรพลปั้นจาด รองนายกเทศมนตรี นายถนัดกาสุยะ เลขานุการนายกเทศมนตรี นายสถิตจิตนาริน ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี ฝ่ายนิติบัญญัติประกอบด้วย นายสนธิพิริยาไสสันติ ประธานสภาเทศบาล นายบรรจงวงศาปัน รองประธานสภาเทศบาล นายอดิศรยะวงแก้ว เลขานุการสภาเทศบาล และสมาชิกสภาเทศบาลประกอบด้วย นางอัมพาบุญอุประ นายศักดิ์ภูดอนตอง นายสมศักดิ์ปันกองงาม นายสุนทรสุภาคำ นายกิติพัฒน์คำดี นายกุลชาติธรรมทอง นายมนตรีจันจาน นายปิยะมูลชีพ นายวีรศักดิ์สุภายอง ฝ่ายประจำประกอบด้วย นางสาวนิสรารัตน์พไทย รองปลัดเทศบาล รักษาราชการแทนปลัดเทศบาลตำบลแม่แรง นางจรูนรักศรีวิชัย หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล นางสาวจิรนันท์กาปัญญา ผู้อำนวยการกองคลัง นางสาวนันนภัสใจมสิทธิ์ ผู้อำนวยการกองการศึกษา นางสาวราวีนันท์ป๋าป่าศักดิ์ ผู้อำนวยการกองช่าง นายนิคมแก้ววันดี ผู้อำนวยการกองสาธารณสุข นางสาวไวเฟิร์นซิลสารี หัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชน รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม